สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฏฐาศิริ พรหมโกมุท มาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาคร ระดับชั้นเกรด 11 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ สำหรับเหตุผลที่ทำให้หนูตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรม We Mahidol Campus Tour ในครั้งนี้ เป็นเพราะว่าตัวหนูมีเป้าหมายที่จะศึกษาต่อในคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ จึงทำให้หนูรู้สึกว่าอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยโดยตรงนั่นเองค่ะ ซึ่งหนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเพจ We Mahidol อยู่ตลอด ทำให้หนูรู้สึกว่าการได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นเกียรติสำหรับหนูเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคลิปวิดีโอในเพจ We Mahidol ที่หนูติดตามอยู่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้หนูยังคาดหวังที่จะได้เรียนหลักสูตรการเรียนการสอนจากท่านอาจารย์ และพี่ๆนักศึกษา รวมทั้งการฝึกทักษะการสื่อสาร ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่หนูสนใจมากที่สุดเลยนั่นเองค่ะ หนูเชื่อว่าการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะทำให้หนูเข้าใจคณะศิลปศาสตร์ และวิทยาลัยศาสนศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลในมุมมองที่กว้างขึ้น สำหรับหนูการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จะเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้หนูได้เห็นบรรยากาศจริงๆ ของคณะศิลปศาสตร์ และวิทยาลัยศาสนศึกษา ซึ่งหนูไม่สามารถหาจากหนังสือ หรือบทความออนไลน์ใด ๆ ได้ หนูมั่นใจว่าถ้าหนูได้เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ หนูจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้มาต่อยอดอย่างคุ้มค่า และตรงจุดประสงค์ของหนูมากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ